เอาละครับผมวันนี้ก็กลับมาอยู่กับเกม Happy Game นะตอนนี้มาสู่ EP 3 ที่เรียบร้อยนะ เหมือน EP ที่แล้วผมจะรีบตัดจบไปหรือเปล่าไม่รู้นะ เพราะว่าผมมาดูตรงโหลดเลเวลเนี่ยจะเป็น มันไอตรงนี้เนี่ยถึงตรงนี้มันจะได้เตียงใช่ป่ะได้เตียงถึงตรงนี้เนี่ย แล้วทีเนี้ยผมเล่นมาเนี่ยเพิ่งได้แค่สามอันเองนะปริศนา คือมันยังไม่ได้นอนเตียงเลยอ่ะผมน่าจะรีบเกินไปนะ EP ที่แล้ว โอเคถ้า EP นี้ผมเหมารวมให้ได้ผมก็จะเหมารวมให้แล้วกันเนาะ โอเคเดี๋ยวเราไปกันต่อเลยดีกว่าไป เข้าเกมมาละตอนนี้ เกิดอาการถอดหน้ากากไม่ได้นะตอนนี้ ต้องทำใจหน่อยนะน้องน้องซนอะใส่อะไรไม่เข้าเรื่อง ติดกาวหรือเปล่าวะ <laughs> อุ้ย อะไรอะ ไม่รู้ว่าวิ่งหนีก่อน มีมีด ทำไม ฆ่ามัน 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 เอ้าไม่ได้อะ ไม่ได้โอเคงั้นก็ วิ่งไปข้างหน้าก่อน เผื่อเจออะไรอีกนะ นี่ไงไอ้หน้ายิ้มหลับอยู่ มันต้องมีอะไรนะ ตื่นเร็วๆ เฮ้ย อะไรอะ ไม่มีใครเอามีดเลยเหรอ ไม่เป็นไร ไปให้คนข้างหน้าแล้วกัน มาฮะ ปึ๊บ อุ้ย อะไรอะ ถ้าเราเหยียบอีกปึ๊บ หยิบมานี่ไง โอเคเหยียบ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 มีอะไรอีกไหม ขโมยหมดขโมยหมดจังหวะนี้ มีอีกเปล่า อุ้ย แสดงไม่มีแล้วนะก็ เอาไปให้ใครอ่ะ ให้ไอ้3คนข้างหลังเหรอเพราะมันมี3อันพอดีเลยนะ น่าจะใช่ เนี่ยมันไม่มีอ๋อมันเอามันเอามันเอา โอเค มานี่มานี่ วิ่งไปเร็ว เอาไปเอา นี่ไง เอาไปทำอะไรกันเนี่ย ถือ ไปกันต่อไป แม่ ปึ๊บ โอเค ครบแล้วไงต่อ อ๋อฮะ ฮะ เมื่อกี้มันเหมือนหน้าเราเลยนะ <laughs> เอากินไปเร็วๆเค้ก อร่อย อร่อย แล้วไงต่อ อ้าว หลับเลย หลับเลย เออ อ้าว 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 <laughs> ไม่มีใครคุมเหรอ ฮะ สมองไม่ทำงานเหรอ ร่างกายขยับเองเหมือนกันเถอะ เอื้อ อ้าว ตายเลย เอาขึ้นโหลดแสดงเมื่อกี้ต้องมีอะไรแน่ๆเลย แล้วมันคืออะไรอ่ะ ถือ ไปเร็ว มันต้องมีอะไรนะ ไม่งั้นไอ้ตัวพวกนี้มันจะ วาง วาง อ๋อ ป่ะ มันเป็นเรือ เดินไปสิ เอ้า เดินไม่ได้หรอ เอามาเป่าเป่า นี่ไง ขึ้นได้แล้ว ขึ้นไปเลย <coughs> เป่าไปเลยนะ ตอนนี้เป่าไป เชิญเป่า เชิญเป่า เชิญเป่าเร็วๆ เชิญเป่าไป ขึ้นหรือยังอ่ะ โอเค มา ไปกันต่อฮะ มีหัวอะไรโผล่มาด้วยเมื่อกี้ ไอตัวนี้ก็ตามเราไปตลอดเลยเหรอ เอาใครอ่ะ เจอเพื่อน ฮัลโหล เจอเพื่อน เดี๋ยว ไม่ เอ้ย อย่าวิ่ง อย่าวิ่งไป ไม่ มันต้องมีอะไรสักอย่างอ่ะ อุ้ย นี่ไงมันห้ามใส่หน้ากากยิ้ม แล้วทำไงเนี่ย เนี่ย มันมีศพหล่นมาเรื่อยเลยอ่ะ โห เยอะมาก ไม่ โอ้โห โอ้โห แล้วผมต้องทำไงในทีเนี้ยฮะ ใครจะไปกล้าเข้าใกล้มันอะ ทำไงอะ ไม่ เดี๋ยว โอ้โห เรียบร้อยฮะ มันไม่มีทางไปจริงๆนะ อ๋อ ไปต่ออย่างนี้เหรอ โอ้โห กิ้งไปแต่หัวก็ได้วะ แล้วเราจะกิ้งไปไหนเนี่ย อุ้ย บอลเหรอ อ้าวไม่เข้าไม่ได้ต้องมาฝั่งนี้ เตะไป มาไกลๆอย่างนั้น ไปเร็ว มืด ถึงไหม ถึงด้วย เอาอีกเอาอีก เตะแรงๆไปเลย เรียบร้อยนะตอนนี้เรียบร้อยทำประตูไปแล้วนะฮะเรียบร้อย นี่ยังไม่ได้ทำเอาเมื่อกี้ไม่ได้ทำประตูเหรอ โหใครพากวะ รอบนึงรอบนึง มาดิวะ เล่นประตูตายอะตรงนี้ เอ้า มันรับได้อ่ะ อีกทีนึง เตะไป เตะไปย้ำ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 ต้องย้ำ ไปเลย หมดแรงหรือยังเนี่ยนักบอล เรียบร้อยฮะเรียบร้อย เหมือนดีใจกัน <laughs> มันขนาดนั้นเลยเหรอ แล้วไงอ่ะเราต้องกิ้งไปเหรอ แล้วเราก็เข้าประตูไปแล้ว โอ้โห เปลี่ยนบรรยากาศโคตรเร็ว นี่ไง อ้าวอยู่ดีก็ได้ตัว ไม่อย่าฉีกอย่าดึงหัวออก อ้าว ดึงไม่ออกแฮะ โอะเอออะโอะ อ้าวเรียบร้อย เอ้ากลับมาเจอกันอีกแล้ว เนี่ยจะหลุดแล้วเนี่ยอีกนิดเดียวเอง <laughs> อยู่ดีก็แลบลิ้นให้ทำไมวะ ดึงลิ้นมันซะเลยแลบลิ้นเหรอนี่ <laughs> อะไรวะเนี่ย <laughs> ลิ้นติดหัว <laughs> อะไรอะลูกตา อุ้ย อ้าว อะไรอะ <laughs> อุ้ย ยิ้มแล้ว <laughs> ตลกจังเลย มองไงตลกวะเนี่ย อย่ามาหลอกกันสิ งี้เหรอ เงี้ย เอ๊ะไอ้ลูกตาเนี่ยทำไงเนี่ยฮะ ไอ้ลูกตา เหมือนตลกอ่ะ <laughs> อ๋อรู้ละรู้ละโอเคโอเค <laughs> หัวเราะหัวเราะ <laughs> อะไรวะ เร็ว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  อ้าว อ้าว ตาหลุด แค่นี้เหรอ มาฝรั่ง <laughs> อะไรกันครับเนี่ยอยู่ดีก็ได้มาฝรั่ง แล้วไงต่อ โอ้ยคนโตแล้ว คนโตแล้ว เป่าสินะ เป่าเป่าเป่า นี่ไง อ้าว นี่ <laughs> อ้าว ร้องไห้เลยใครแกล้ง โอ้โอ โอ้โอ อ้าวหลับ เหมือนเด็กน้อยเลยนะ อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป อ้าว อยู่ดีก็ถอดได้ วิ่งวิ่งวิ่ง มูมี่เมาอยู่นี่นี่เอง เอื้อ ไม่มูมี่เมาอยู่ตรงหน้าแล้วรีบๆหยิบสิรีบๆหยิบสิเด็ก เอื้อ อดอีกแล้ว โอ้โห น่ากลัวจังแฮะ จะเอาเหรอ ฮะมาเอาสิ เรียบร้อยฮะโดนล่อซื้อ ไปอยู่ด้วยกันจ้า เออ เซฟ โอ้แย่งกันเลยเฮ้ย โห เสียงโคตรดังอะตอนนี้ โลกของไอ้หน้ายิ้ม แล้วเราต้องทำไง ไอ้หน้ายิ้มโอ้โห รวมทั้งกระต่าย มันต้องมีอะไรอะในนี้อะ นี่ไงมันมีจริงด้วย เบือ นี่ เอา เราต้องทำไงอะ ดึงอีก ดึงอีก นี่ไง แล้วเราต้องทำไงต่อ ว้าว ว้าว มีแขนด้วย คืออะไรอะ คืออะไร ถอดเหรอ โอเค ดึงออกมา ฉีกออกมา เฮ้ย อะไรอ่ะ น่ากลัวว่ะ ตัวอะไรอ่ะ น่ากลัวชิบเป่ง เราต้องทำไง นี่เหรอ เกาหัวมัน อ๋อ หัวใจ นี่ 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 ระเบิดไปซะ ตุ้ม อ้าว อ๋อ ระเบิด <laughs> หนี หนี โห อย่างแรงเลยอะ อะไรอะ อ๋อ โอเค เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว แตกสลายไปหนึ่ง เหลืออีกสองสินะ มานี่ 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 พี่มาดูเร็วๆ ส่องรู แมป มันคืออะไร เฮ้ย ไม่ขีด เอาให้น้อง นี่ มีสินะ ไม่ขีดไฟ จุดมันเลย นี่ เฮ้อ ทำไงต่ออ่ะ <laughs> มันรอแทงเราอยู่นะเนี่ย ทำยังไงต่อเนี่ย อ้าว เอาใหม่ก็ได้ เผา เผาไม่ได้อะ เฮ้ย เผา ไม่ โอ้โห เราต้องเก็บเสียบจริงเหรอ ใช่ไหม ไม่ใช่เหรอ โห โหดร้ายมาก <laughs> แล้วไงต่อเนี่ยผมอันนั้นไม่ได้อะ นี่ไง ก็ดึงลงมา นี่ ก็ดึงลงมา นี่ลองกันใหญ่เลย เฮ้ย moonwalk <laughs> อ้าว อ้าว อยู่ดีก็เผา หัวใจเรา หัวใจเราเนี่ยนะ จัดไปฮะ ไม่ได้เหรอ นี่ไง เรียบร้อยฮะ หัวใจนี้เป็นของเรา ตึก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  วิ่งเร็วๆ วิ่งให้ไวแล้ว <laughs> ระเบิดไปอีกหนึ่งนะฮะ ตอนนี้ ร้องโหยหวนกันสิ จัดไป เงี้ยว มาอันนี้ต่ออะ เหลือแค่หนึ่งอันเท่านั้น อันนี้อะไร อันนี้ไม่ใส่เหรอ ไป เฮ้ย อันนี้ มันเปิดได้เหรอ อือหือ ยำเละครับ ยำเละ อ้าว ออกมาได้อย่างนี้เลยเหรอ จัดไป เดี๋ยว เอากระต่ายใส่ได้ปะ กระต่ายใส่ไป ไม่ได้เหรอ นี่ อ้าว อะไรอ่ะ ทำไมอ่ะ ทำไมแล้วกระต่ายใส่ไปไม่ได้อ่ะ มันกวนอ่ะ <laughs> ทำไมนะ ทำไม หมุนใส่ไปก่อนนะ ใช่ไหม ปึ๊บ แล้วก็อันนี้ใส่ไป อ๋อ โอเค เรียบร้อย เสร็จ <laughs> ร้อง ไอ้กระต่ายเดี๋ยวมันโหดจังวะ เพื่อ แล้วไงต่อ เพื่อ เละสภาพ เอาหัวใจเราขึ้นมา นี่อ่ะเราก็ได้หัวใจมาแล้วเรียบร้อย ระเบิดอีกแล้ว วิ่งไป วิ่งไป โห ระเบิดโคตรแรง นี่ต้นสุดท้ายระเบิดแล้ว มูฟมี่เมา เรียบร้อย <laughs> ง่าย มูมี่เมา มูมี่เมา <laughs> ดูท่าน้องจะดีใจนะ แมว อ้าว โดนกล่อมอีกแล้ว โดนกล่อมให้หลับ <laughs> โอ้ย ผมรีบจบไปจริงๆด้วย EP ที่แล้ว มา โอเคผมส่วน EP นี้ผมว่าผมเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะ อันนี้ก็อัดมานานแล้วแหละ มันก็ค่อนข้างจะเกินเวลามานะ รู้สึก chapter 2นี่จะนานกว่า chapter แรกนะ อันแรกมันน่าจะง่ายกว่า โอเคครับผมฝากเกม Happy Game ไว้ด้วยนะ ก็คลิปหน้าไว้เจอกันครับผม บ๊ายบายครับ